ง โป๊ยก่วย ปากกว้า หรือตีลักษณ์แปดทิศขึ้นมา และต่อมาอีก สามพัน ปี พระเจ้าวูหยางหรือโจเฉินหวัง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โจ จึงได้พัฒนาเป็นรูปแบบสัญลักษณ์เป็น จักรลักษณ์หกสิบสี่รูป ที่ใช้มาถึงปัจจุบันนี้ ศาสตร์นี้ สามารถทำนายได้เฉพาะบุคคลนะครับ ที่มาถามเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การหาของหาย คนหาย สมัครงาน ผลการสอบแข่งขันเข้าเรียนต่างๆ การคลอดลูกคดีความต่างๆ เรื่องป่วยไข้ เรื่องการเลื่อนยศตำแหน่ง หรือเรื่องเสี่ยงทายโชคลาภ หวย หุ้น บิตคอยน์ เรื่องคู่รัก เรื่องแต่งงาน เรื่องการงานต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้วิชานี้ ในการวางแผนรับมือกับสถานการณ์ต่างๆในอนาคต ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า อันนี้ก็เป็นวิชาหนึ่งนะครับ ที่มีความแม่นยำตั้งแต่โบราณนะครับ อ่า เรามาดูนะครับว่าวิชานี้เป็นอย่างไรนะครับ
อันนี้เป็นขั้นตอนการทำนายตัวอย่างนะครับ ในการใช้ลูกเต๋าอี้จิงทำนายเรื่องราวที่เราอยากรู้นะครับ อันนี้อาจารย์ก็ได้ลองทำนายเรื่อง อาชีพที่เหมาะกับตัวเราแล้วมีชื่อเสียงหรือไม่นะครับ ก็เป็นการทอยลูกเต๋าสามลูกนะครับ แล้วก็มา เขียนวิเคราะห์ ว่า สิ่งที่ได้จากการทำนายลูกเต๋านี้ มีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ กับอาชีพที่เรา ถามเข้าไปนะครับ ก็คือเป็นการขึ้น ข่วยนะครับต่างๆนะครับ ตามที่เราทายลูกเต๋าไปนะครับ ก็จะมาดูว่า ข่วยต่างๆนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรกับคำพยากรณ์นะครับ สิ่งที่อาจารย์ ได้คำนวณนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การงานอาชีพนี้นะครับ ก็คือ ผลลัพธ์ที่ได้มาคือจะ เป็นผลในทางที่ดีนะครับ มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับ มีลูกค้าไหลมาเทมามีชื่อเสียงนะครับ ถือว่าเป็นถ้าทำอาชีพนี้จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ เกิดความเจริญก้าวหน้าที่ดีนะครับ ก็นี้เป็นตัวอย่างในการเสี่ยงทายนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะ ดูลูกเต๋าอี้จิงนะครับ ในการ เสี่ยงทายเรื่องราวต่างๆของท่านนะครับ ก็ติดต่ออาจารย์มาได้นะครับ ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ พิมพ์ S I L O G O แปดแปดแปด นะครับ ก็เข้ามาทักทายกันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ